พดาแทบจะรอวันที่เราจะได้แต่งงานกันไม่ไหวอะ วันที่เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข พร้อมกับมรดกหมื่นล้าน ที่คุณได้คืนมาอย่างชอบธรรมไงคะ แต่ลิงคะ คุณกลับมาแล้วเหรอคะ
นี่คุณมาอยู่ที่นี่ได้ไง แล้ว รถคุณอยู่ไหนอะ
พอดี รถพดาจอดอยู่ที่ห้องส่งนะคะพดานั่งแท็กซี่มารอคุณอยู่ที่นี่ตั้งแต่หัวค่ำแล้วล่ะค่ะ กดครับพดาอยากจะมาอธิบายให้คุณ เข้าใจเกี่ยวกับ
ไอ้เรื่องพ่อเลี้ยงกับข่าวในหนังสือพิมพ์เหรอ ไอ้เรื่องพวกนั้นผมไม่แคร์หรอก
แสดงว่า คุณเชื่อใจพดาใช่ไหมคะ
ผมเชื่อในสิ่งที่ผมเห็นมากกว่า คุณก็น่าจะรู้จักผมดีนี่ ไอ้ข่าวพวกนี้ มันไม่ทำให้ผมสะทกสะท้านอะไรหรอก
กดคะพดา มีเรื่องอยากจะถามคุณสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
ก็เอาสิตามสบาย
นี่คุณ ยังรักพดาอยู่เหมือนเดิมไหมคะ
แปลกนะ ทำไมคุณถามอะไรแบบนี้
พดาอยากทราบจริงๆค่ะ
ผมต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งฝืนเจตนารมณ์ของพ่อผม ก็เพื่อคุณ แค่นี้มันยังไม่เป็นคำตอบที่ดีครับ
ได้ยินแบบนี้แล้วพดาก็ดีใจนะคะ ก็ค่ะพดาแทบจะรอวันที่เราจะได้แต่งงานกันไม่ไหวอะ วันที่เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข พร้อมกับมรดกหมื่นล้าน ที่คุณได้คืนมาอย่างชอบธรรมไงคะ
คุณว่ามันจะมีวันนั้นเหรอ?
ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า แต่เมฆมาบังตา มองไม่เห็นแสงดาว ละอองดาวถ้าคราวนี้คงไม่สาย ที่แล้วมาเคยผิดไป ฉันขออภัยต่อดาว หากว่าดาวจะมีเมตตา ส่องแสงลง